สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะพบกับช่องยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าจ้า เสียงเป็นเวียนมาอีกแล้วจ้ะเนาะยี่ทำนึ่งปลาเสร็จเมื่อกี้จ้ะเนาะอยากกินจ้ะเนาะเจ้าของช่องอยากกิน ไม่ต้องเห็นหน้ายี่นะเพื่อนๆยี่สวยอีกแล้วจ้ะเนาะโอ้ยนึ่งปลาสูตร peebaa เป็นว่าไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอหรอกเพื่อนหิวหลายเนาะกินก็ไม่ได้เห็นหน้านั่นนี่ <laughs> นึ่งปลานี่จะกินนึ่งปลานิลเนาะนะเนี่ยตำแจ่วเนาะจำเองนะใส่ปลาร้าด้วยที่สำคัญเพื่อนจ้าอุ้ยอร่อยนะ <laughs> เซฟเบอร์เพื่อนนะเป็นตอนเลยนะจะบอกให้แค่เอาข้าวเหนียวปั้นจิ้มก็ฟินแล้วเนาะ <laughs> ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะยี่ทำเองอร่อยมาก อืมเดี๋ยวนี้ให้ดูผักเว้ยอันนี้จานข้าวยี่เอง อันนี้ดอกกระเจียวเนาะสามกรัมยี่สิบยี่เหมามาทั้งสามกรัมเลยเนาะกวางตุ้งเพื่อนกวางตุ้งกวางตุ้งเลยจ้ะเนาะอืมกินเลยนั่นผักอีตูผักอีตูคืออะไรคะยี่อันใบแมงลักเนี่ยเนาะ <laughs> เอาไปนึ่งเลย <laughs> นึ่งพร้อมกันเนาะทำแบบทุลักทุเลทำแป๊บเดียวก็เสร็จเพื่อน <laughs> ถ้ายี่ไม่ทำคลิปแป๊บเดียวก็เสร็จ <laughs> มาเดี๋ยวยี่แกะปลาให้คุณผู้ชมกินก่อนจ้ะเนาะคุณผู้ชมที่น่ารักของยี่จ๋าอ่ะอ้ำอ้ำอ้าปากเลยสิคะที่รักอ่ากินเข้าไปเนาะ <laughs> อ๋อร้อนอืมพี่จะบอกว่าเนื้อปลาหวานมากเลยนะอืมกินมือนะคะเพราะว่ากินคนเดียวเนี่ยนะแล้วก็เจียวอ้ออืมอร่อยหอมมากเลยพี่กินหมดคนเดียวนี่แหละปลามันตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆเกือบโลมั้งไม่รู้อ่ะกินแล้วหิวอยู่เนาะ <laughs> เจ้าของช่องหิวแล้วก็มันฟินอยู่เนาะอืมข้าวเหนียวที่ซื้อมาที่ไม่ได้นึ่งเองนะ <laughs> จิ้มไปเลยกินคนเดียวไม่เป็นไร <laughs> แจ่วยี่มันต้องเหลือแน่ไม่เป็นไรยี่เอาไปกินกับข้าวเหนียวอืมดอกกระเจียวน้อยๆเพื่อนกินไหมดอกกระเจียวน้อยๆเนี่ยอืมน้ำตุ้งแซ่บแซ่บแบบ <laughs> อืมพี่คะกินกี่คนคะกินคนเดียวนี่แหละค่ะ <laughs> กินไปคุยไปเนาะแซ่บไม่ต้องเห็นหน้าคนกินเพราะว่าคนคนกินสวยเหลือเกิน <laughs> สวยจนไม่อยากออกกล้องแล้วนะ <laughs> ย่านเพื่อนๆตกใจ <laughs> นั่นยี่เหรอคะลูกใช่ค่ะ <laughs> อืม อย่าได้เห็นสภาพยู่ยี่ตอนตื่นนอนนะเพื่อนๆ <laughs> เหมือนสิงโต <laughs> โอ๊ย เว้าพื้นตัวเองก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะ นินทาตัวเองอะ <laughs> นินทาตัวเองเพื่อน อะแฮม เรียบร้อย อืม นี่ถามเพื่อนๆหน่อยนะเพื่อนๆ มีวิธีรับมือยังไงกับคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์น่ะ คอมเมนต์ที่ว่าไม่ดีอ่ะ อืม เพื่อนๆทำยังไง <laughs> กับคอมเมนต์ที่ไม่ดี เวลามาเม้นต์น่ะ ยี่อยากให้อยู่แบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเพื่อนๆ คนเราทำช่องด้วยกันน่ะ มันก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันเนาะ อยากให้รักษาน้ำใจกันน่ะ <laughs> เราก็ไม่ได้ซีเรียสอีกอย่างหรอก <laughs> เพิ่งจะยี่แปลกใจอ่ะ เออ เขาก็ทำช่องเหมือนกันเนาะ แล้วทำไมเขามาคอมเมนต์เราไม่ดี เราก็คอมเมนต์เขาดีอยู่นะ ทำไมเขาคอมเมนต์เราไม่ดี <laughs> เขาไม่ชอบเราก็ไม่ต้องมาดูนะเพื่อนๆ <laughs> แต่ก็ต้องขอบคุณเขาที่เขาเข้ามาดูเนี่ยแหละ <laughs> พี่ก็ไม่ได้ว่าซีเรียสไม่ได้ว่าเครียดอีกอย่างหรอก แต่ว่างงอยู่เนาะ <laughs> ว่าจิตใจเขาเนี่ยมันเป็นจังใดเนาะ <laughs> อยากรู้ว่าเขาคิดอะไรนะอืม เราทำช่องเราก็ทำแบบสนุกสนุกขำๆเพื่อน ไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสอีกอย่างหลายนะอืม ทำไปเพราะเราชอบเนาะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องทำไงเพื่อน <laughs> แล้วยี่ก็ไม่เคยไปคอมเมนต์บดีนะ อยากให้แบบอยู่แบบให้กำลังใจกันเนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าใจเขาใจเฮานั่น ลองคิดเบิ่งเด้อเพื่อนๆเนาะ มีขอฝากไว้จักหน่อยนะ <laughs> แต่ยี่ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก <laughs> ยี่ก็เฉยเนาะ <laughs> คนมันมึนกันเนาะ มึนมายี่ก็มึนไปนะ <laughs> ทำเหมือนว่ารู้จักยู่ยี่ดีแท้ <laughs> เรารู้จักกันดีแค่ไหนอะ <laughs> เห็นแต่ในคลิปก็มาตัดสินเบิดทุกอย่างอะอืม ก็แล้วแต่ <laughs> เนาะ แล้วแต่เขาเนาะ <laughs> เขาห้ามเขาบ่ได้ก็มันเป็นมือของเขา เป็นความคิดของเขาเนาะ เราก็ยอมรับ <laughs> เพราะเราเป็นสื่อสาธารณะเนาะ ก็ต้องเปิดใจให้กว้าง ก็ไม่ได้ว่าหยังหรอก แค่งงซื่อๆ เอามากินต่อ <laughs> แซ่บอยู่เนาะ <laughs> ขณะอันนั้นก็ยังแซ่บคือเก่าจ้าเพื่อนๆจ้า <laughs> ยังไม่ค่อยซีเรียสอีหยังหรอกเพื่อน <laughs> ซีเรียสอย่างเดียวตอนนี้ไม่มีเงินใช้เนี่ยยิ่งซีเรียส <laughs> มันมีเงินใช้ยิ่งซีเรียสซีเรียส อย่างแล้วมีเงินซื้อแนวกินนะซีเรียสอีหลีเลยเพื่อน <laughs> เงินเบิดก็ซีเรียสจ้ะ <laughs> นี่บักพริกบักอันโอ้ยกินได้เป็นอาทิตย์ละถ้วยซ้ำนี่นะเพื่อน <laughs> น้ำจิ้มนี่กินกับอะไรก็อร่อย <laughs> มีข้าวเหนียวจิ้มนี่ก็อร่อยแล้ว โอ้ย เกือบสิบ่ได้ลำบ่ได้ลาคุณผู้ชมจ้ะเนาะ <laughs> ใช่เลยนะ คลิปวิดีโอยี่รีตัดเพื่อน <laughs> มันรีเต็มอะ โอ้ย ผู้ใดปิดประตูเสียงดังแท้ สงสัยจะเป็นลมพัดตึงนะเพื่อนๆ <laughs> ลมพัดตึงเหรอ <laughs> นี่กินคนเดียว กินเล่นก็หมดนะนะ เออ มันกินเก่งนะ มันไม่อ้วนเนาะ ให้เฮ็ดแนวใดเพื่อน คนมันบ่อ้วนอยู่เนาะ โอ้ย ปลาตัวบักใหญ่เด้ <laughs> โอ้ย ระวังก้างนะคะ ที่รักค่ะ อืม แซ่บหลาย <laughs> อืม นี่วางก้านทิ่มไว้มองนี่เนาะ ไว้เก็บทื่อเดียว <laughs> การผักอีตู อืม ชอบอะ มันหอมดี อืม นี่กินผักได้เกือบทุกชนิดนะเพื่อน อืม แซ่บ มันไม่กี่อันที่กินไม่ได้ ขาอ่อนนะยิ่งชอบเพื่อนๆขาอ่อนน่ะ หากินยากอย่างเนาะ ตอนนี้อยู่บ้านนอกอะหากินง่ายง่ายเอาเสียมไปขุดเอาแป๊บเดียวก็ได้เนาะ เดี๋ยวนี้เหรอไปขุดที่ไหนล่ะคะ <laughs> กทมบ่มีสวนข่าให้ขุดจ้ะ <laughs> คันไปขุดของเขาก็สิโดนข้อหาลักทรัพย์แล้วเนาะ ขนาดน้ำสักแก้วยังขอกินไม่ได้เลย <laughs> อะไรก็ต้องซื้อเนาะ มันคือจังบ้านนอกเฮานะเนาะ โอ้ยเฒ่าหิวน้ำขอกินน้ำแน่ว่าซั่นเขาก็ให้กินเด้อตามบ้านนอกน่ะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้คงไม่ให้กินแล้วล่ะ ตอนนี้มีโควิด <laughs> บ้านไผบ้านมันเนาะ รักษาระยะห่าง สมัยก่อนนะโอ้ย น้ำใจไมตรีนะมีให้กันตลอดเลย คนบ้านนอกนะเพื่อน คนกทมอยู่ตรงข้ามกันยังไม่รู้จักบ้านเลย ยังไม่รู้จักชื่อเลยชื่ออะไรเนาะ <laughs> อยู่ด้วยกันเป็นปียังไม่รู้เลยเพื่อน <laughs> เขาอยู่แบบว่าต่างคนต่างอยู่เนาะอืม สังคมในเมืองกับชนบทมันบ่คือกันเนาะเพื่อนๆชนบทนั้นฮู้จักเบิดลูกผู้ใดพ่อแม่ผู้ใดลูกเต้าไผโอ้ยหลานไผฮู้เบิดจ้ะเนาะฮู้เบิดทั้งหมู่บ้าน กรุงเทพบ่แม่นจ้ะ <laughs> เขาบ่สนใจหรอกว่าคุณเป็นไผ คุณมาแต่ไส <laughs> คนก็ทำมาหากินเนาะเพื่อน อืม อืม กินไปครึ่งตัวมันยาวเลยเพื่อนๆเออจะไปกินคนเดียวอีกครึ่งตัวเนาะ <laughs> อืม ไม่ขนามืออยู่หรอกแค่นี้นะจ้าเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอจบคลิปการกินนึ่งปลาสูตรยู่ยี่ peebaa สำนีเดี๋ยวจากขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวสิมาจมจมให้ฟังใหม่เนาะฮักสุขุสุขคนจุ๊บจุ๊บ